คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับกลับมาสู่เหตุการณ์ปกติอีกครั้งครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับเรามีอัปเดตวันพฤหัสไปนะสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยมันก็กลับมาเหมือนเดิมครับ ประกาศ Preview Patch วันจันทร์นะครับ แล้วก็จะทำการอัปเดตเซิร์ฟในวันอังคารครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับแจ้งปิดปรับปรุงและอัปเดตในวันที่ 28 เดือน 9 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งเพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายด้วยนะสำหรับ Preview Update ครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยเพื่อนๆคือมันเป็น Dead Week ครับไม่มีอะไรอัปเดตพิเศษนะครับสำหรับคอนเทนต์เนื้อหาในเกมนะจะมีอัปเดตยิบย่อยเพียงเท่านั้นครับแต่ว่า <laughs> มันจะมีอย่างนึงนะครับอย่างสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นระบบที่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนะครับแต่การที่ตัวละครเราจะเก่งขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่างนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเลยกันเพราะว่าอัปเดตมันไม่เยอะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับกิจกรรมต่อสู้เนี่ยก็จะเพิ่มมา1อย่างครับเป็นเรื่องลึกลับของ elizabeth นะครับรางวัลเคลียร์ครั้งแรกนะครับของแต่ละชั้นเนี่ยก็จะได้รับหีบสมบัติระดับ SSR นะอันนี้ก็ทั่วไปนะครับเพราะว่ากิจกรรมต่อสู้เนี่ยเขาก็มีอัปเดตวนมาทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับต่อมาครับอย่างที่2นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับกับกฎพิเศษของเทศกาลประลองใบเซลในโหมดสามัญครับระยะเวลาของกฎพิเศษนี้นะครับจะมีทั้งหมด2สัปดาห์ด้วยกันนะสัปดาห์แรกนะครับจะเริ่มวันที่4เดือน10นะครับตั้งแต่บ่าย2จนถึงวันที่11เดือน10นะครับซึ่งวันที่4เนี่ยพูดง่ายๆก็คือวันจันทร์หน้านะเพื่อนๆสัปดาห์นี้ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรพิเศษนะแล้วก็สัปดาห์ที่2นะครับตั้งแต่วันที่11จนถึงวันที่18นะครับสำหรับกฎพิเศษรอบนี้นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้อัศวินทั้งหมดจะถูกจัดลงทีมเข้าร่วมต่อสู้นะก็สำหรับของรางวัลในรอบนี้นะครับก็จะมีทั้งเพชรแล้วก็หินอเวกปลุกพลังดาวม่วงนะครับซึ่งผมบอกเลย <laughs> ไอหินดาวม่วงเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอแน่นอนครับเพราะว่าอันต่อไปนี่แหละครับนี่ครับ การแก้ไขระบบนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแก้ไขระบบขยายการปลุกพลังแฝงนะครับจากขั้น 5 เป็นขั้น 6 แล้วครับซึ่งจำนวนที่ใช้นะครับสำหรับคนที่มีไม้ตายเลเวล 6 อยู่แล้วนะครับจะใช้เพียง 15 ชิ้นนะแต่ว่าถ้าคนที่ไม้ตายไม่ถึง 6 นะครับก็จะต้องใช้ทั้งหมด 18 ชิ้นด้วยกันนะและสำหรับเหรียญปลุกพลังแฝงอันนี้นะครับทางเกมเนี่ยเขามีแจกให้เรา 130 เหรียญด้วยนะเพื่อนซึ่ง 130 เหรียญนี้นะครับถ้าลองคิดจากตัวที่เราสามารถปลด 5 ดาวม่วงนะครับไป 6 ดาวม่วงเนี่ยเราจะสามารถปลดได้ทั้งหมด 8 ตัวนะครับสำหรับคนที่มีไม้ตายเลเวล 6 หมดแล้วนะแต่ว่าถ้าคนที่ไม้ตายเลเวลไม่ถึง 6 ใช้ทีละ 18 เหรียญเนี่ยจะเหลือปลดได้เพียงแค่ 7 ตัวเท่านั้นนะครับจากเหรียญปลุกพลังที่เขาแจกนะสำหรับปลุกพลัง 6 ดาวนะครับผมบอกเพื่อนเลยว่าจะปลุกพลังตัวไหนนะครับคำนวณให้ดีๆนะคิดให้ดีก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้กับคอนเทนต์อะไรเป็นหลักนะครับเพราะว่าได้มาตอนแรก 130 เหรียญเนี่ยมันเหมือนจะเยอะนะเพื่อนแต่ว่าพอใช้จริงนะครับผมบอกเลยว่า <laughs> มันไม่พอแน่นอนครับถ้าเราอัพตัวละครเก่าจาก 5 ไป 6 เนี่ยมันก็ดูไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าตัวละครใหม่นะครับที่เราจะอัพขึ้นมาจาก 1 มา 6 เนี่ยผมบอกเลยว่าใช้เยอะโคตรๆครับและยิ่งเดือนหน้านะครับเดือนตุลาคมนี้นะครับทางทีมงานเขาประกาศล่วงหน้าแล้วนะว่าเซิร์ฟเรานะครับจะมีการ Update Gacha ใหม่ทุกสัปดาห์ตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญปลุกพลังแฝงที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับคิดให้ดีนะครับแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่านะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ Update เข้ามาในวันนี้ครับก็สำหรับคลิป Update ข่าวสารในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆสุดท้ายนี้นะครับผมย้ำเตือนเพื่อนๆอีกทีนึงนะ <laughs> ก่อนที่จะจากกันนะครับเหรียญปลุกพลังแฝงนะครับจะอัพตัวอะไรเนี่ยคิดให้ดีก่อนที่จะอัพนะและยิ่งคนที่จะเก็บไว้เพื่อปลดตัวละคร collabo นะครับเพราะว่า collabo เนี่ยปกติมาทีมันมาถึง 4 ตัวนะเพื่อนๆแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ไทม์ไลน์นะครับว่า collabo มันจะมาตอนไหนด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปลด collabo ให้ครบตอนที่ collabo มันเข้าเลยนะครับตรงนี้เนี่ยคำนวณเผื่อไว้ให้ดีด้วยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ